สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กันกับเกม Dragon Raja ReRISE นะครับ เราเดินทางมาถึง อี พี ที่ แปดสิบหก แล้วนะครับ วันนี้ก็วัน วันที่หนึ่งนะครับ เริ่มต้นปีใหม่ โดยการที่เอริ ยู อาร์ เข้านะครับ เทพซึคุโยมิเอรินะครับ ผมจะเป็นเทพ support นะ ซึ่งเซิร์ฟหลักเนี่ยใช้กันค่อนข้างที่จะแทบทุกทีมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูการจัดทีมของ Top เวอร์ top เซิร์ฟหลักกันนะครับ ว่าเขาจัดทีมกันแบบไหนนะครับ อันนี้ก็ยังอยู่กันกับเซิร์ฟ C อยู่นะครับ ผมจะพาทุกคนมาดูกิจกรรมตัวนี้นะ ก็เหมือนเดิมนะครับ สองหมื่นห้าพัน เพชร ได้ ห้าสิบ ใบ การันตี หนึ่ง ดาวนะครับ หนึ่งตัวนะ เพราะใครมีงบก็สามารถ ทุ่มให้กับตัวนี้ได้เลยนะครับ น่าจะใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ อันนี้ผมก็เปิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดไปทั้งหมด ห้าสิบสอง โลนะครับ ก็จริงๆผมซื้อ ห้าสิบ ใบนะครับ แล้วก็เอาตั๋ว เอส อาร์ Limited แลกมา สอง ใบนะครับ เพื่อที่จะทำหนึ่งดาวนะ แต่จริงๆถ้าถ้าไม่รีบร้อนอะไรก็พรุ่งนี้ก็ได้แล้ว แต่ว่าผมแลกมาเพื่อจะเอาหนึ่งดาวเปิด passive หนึ่งดาวนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเติม ห้าร้อย บาทนะ แล้วก็จะได้ตั๋ว ห้าสิบ ห้าสิบ ใบเลยนะครับ แล้วก็จะได้กรอบ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะ หมื่น หมื่นแต้มสามารถแลกเอลิหนึ่ง หนึ่งตัวได้นะครับ มันมีกิจกรรมให้เล่นสามารถแลกในวันแรกได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็แลกมาครบแล้วนะ แล้วก็ถ้าผู้เล่นใหม่นะผมไอเนี่ยน่าจะสำคัญที่สุดนะครับ กับการอัพ อัพตัวละครนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องแลกตัวนี้ให้ครบ ตอนนี้เศษผมเยอะแล้ว แต่ผมขาดไอ้ที่ผมวงไว้นะครับ มันอัพตัวอื่นไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจำกัดในการซื้อต่อรายสัปดาห์นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าหนึ่งดาวก็จะได้ลูกบาศก์อัพ ยู อาร์ สอง สองก้อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแลกเปลี่ยนนะครับ อ่า สองตัว เอส อาร์ Limited สามารถแลกหนึ่งตัว ยู อาร์ ได้นะครับ อันนี้ผมเอาแค่นี้พอนะ เดี๋ยวไปเก็บเศษจากคฤหาสน์เอานะครับ ต่อมาจะเป็นกิจกรรมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เปิดเนื้อเรื่องรายวันไปนะครับ แล้วก็มีทิปตรงนี้นะครับ ทิปตรงเนี้ยมันจะใช้ลูกเต๋านะครับในการในการเล่นนะ แต่สายฟรีจะได้ทั้งหมด หกสิบ ลูกนะครับ ของที่ควรค่าแก่การแลกเหรอ ผมคิดว่าผมจะแลกไอ้นี้นะ นะครับ มันเดี๋ยวแลกเลยแล้วกันนะ เพราะว่าผมต้องการลูกบาศก์นะครับ จริงๆมันซื้อได้นะครับ ไอเนี่ยก็ ห้าพัน เพชรได้ ยี่สิบ ลูกนะครับ ผมคิดว่ามันไม่คุ้มเท่าไหร่ ผมก็เลยเอาแค่นี้พอนะครับ ก็เปิดมาแล้ว หกสิบ โลนะครับ ไม่แน่อาจจะอาจจะเปิดเพิ่มก็ได้นะครับ เพราะว่าผมอาจจะเอาพวกไอเนี่ยนะครับมาเอาอุปกรณ์ ยู อาร์ เอ้ย เอส อาร์ นะครับ เดี๋ยวว่าอีกทีนึง ตอนนี้เพชรผมก็ไม่พอแล้วนะ ใกล้หมดแล้ว กิจกรรมหลักๆก็จะอยู่ตรงนี้นะครับที่ผมวงไว้นะครับมันจะ ให้เล่นนะจริงๆ ก็เล่นง่ายๆไม่มีอะไรให้ได้ครบแสนแต้มก็จะได้ของมาทั้งหมดนะครับแล้วก็ไป ไปเดินลูกเต๋าเกมเศรษฐีเมื่อสักครู่แล้วก็เอาเอาตั๋วเนี่ย ตั๋วเนี่ยไปแลกเอ่อเอริ ยู อาร์ มานะครับ กิจกรรมมีทั้งหมดสิบสองวันนะครับก็ใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนกันถ้ามีตอนนี้เพชรผมเหลือแค่ สองพันหนึ่ง นะครับยัง ยังไม่ได้นะครับจะค่อยดองเพชรไปเรื่อยๆแล้วตะกี้ผม ผมแลกมานะผมจะทำจวนชู ยู อาร์ นะครับ ลุย ห้าดาวแล้ว อันนี้จะเป็นเซิร์ฟเอเชียห้าสิบสามของผมนะผมยังไม่ได้ทำคลิปอัปเดตทีมเลยนะครับ คร่าวๆดูหน้าตาไปก่อนนะ <laughs> ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะ ตอนนี้ใกล้จะสมประกอบแล้วเดี๋ยวรอโจนชู ยู อาร์ เข้าอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะ เอามาแทนโจนชูร่างปกติแล้วก็เอาโยมการออกใส่เป็นซูนซีตัวธรรมดาไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอจีเซียนจิมี่เข้าเดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะครับประมาณนี้ทีมผมเดี๋ยวผมพาไปทุกคนไปดูการจัดทีมของ เซิร์ฟหลักกันนะครับว่าเอริ ยู อาร์ เขาจัดทีมกันแบบไหนนะครับ เอาละครับตอนนี้เราอยู่กันกับเซิร์ฟหลักนะครับผมเดี๋ยวผมทุกพาทุกคนไปดูการจัดทีมกันนะครับจะดูสัก สี่ห้า ทีมแล้วกันนะว่าเขาจัด ทีมหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ดูกันที่ top หนึ่งเลยนะกันนะครับพลังค่อนข้างเยอะเวอร์นะครับ นี่นะครับหน้าตา ประมาณนี้ก็แท้งก็จะเป็นลูกหมิงเจ๋อ ยู อาร์ นะครับ damage สองตัวหลักๆเลยก็คือโจวันชู ยู อาร์ เนี่ยคือขาดไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ยังใช้ยาวจนปัจจุบันอยู่นะครับส่วน damage คู่ก็จะเป็นอาจารย์นะจำชื่อไม่ได้นะครับเดี๋ยวไปทุกคนไปดูความสามารถ skill เอาใน Discord แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ในใต้คลิปนะครับ ก็ support สองตัวก็จะเป็นเรียวมาซากุไรทไวไลท์ยืนคู่กับเอริ ยู อาร์ นะครับ ก็ตอนนี้ก็มาสองตัวแล้วถ้าเป็นเซิร์ฟ ซี ของเรานะครับก็คือเรียวมากับเอรินะครับ เรียวมาก็สามารถใช้ยาวๆได้จนปัจจุบันนะครับเอาไว้ buff damage ulti ของสาย ดี พี เอส นะครับ ลูบิงเจอก็มาแทนจีเซเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแทงอันดับหนึ่ง นะครับ คนนี้เขาใช้อาวุธแปรธาตุเนี่ย ของเติมหมดเลยนะครับแล้วก็ เอ ไอ ก็จะเป็นตัวเติมหมดเลยนะครับ กรอบรูปเซิร์ฟหลักเนี่ยสวยนะครับ ฉายาก็สวย คนนี้ เขาไม่ได้ใช้เป็นโจวันชู ยู อาร์ นะครับ เขาใช้เป็น เอริ ยู อาร์ นะครับ ถ้าใครอยากจัดตามก็มีสามตัวละครด้วยกันนะ ที่เข้าเซิร์ฟ C ของเรานะครับ นี่สามตัวนี้ เอริ เรียวมะ แล้วก็ น้ององค์หญิงเลนะครับ องค์หญิงเล ยู อาร์ นะครับ ซึ่ง จริงๆ ยู อาร์ เนี่ยมันใส่ได้แค่ทั้งหมดสามตัวละครนะครับ ก็ต้องเลือกสรรจัดสรรหากันนะครับว่าอยากใช้ ดี พี เอส ตัวไหนเป็นหลักนะครับ ไอ้ดาบคู่น้องเมดเนี่ย ผมเห็น เขาใช้กันทุกทีมเลยนะครับ อาจจะเป็น meta ใหม่นะ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ศึกษาอะไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดู skill ของเขาเนี่ย ไปดูใน ดิสคอร์ด นะ มีแอดมินคอยแปล skill ไว้ให้หมดแล้วนะครับ นี้ top สามนะครับ เอ่อ top สาม ก็จะเห็นเรียวมากับเอลิเป็นหลักเลยนะครับสำหรับ สาย support แต่จะเห็นเอลิด้วยนะ เออ เอลิ เอลินี่ก็ยังใช้ได้ยาวๆอยู่นะครับ ถ้าใครทำดาวแดง ซึ่งมันทำดาวแดงได้ฟรีไง เพราะว่าน้องเป็ดเนี่ยแลกจาก สมาคมโต๊ะกลมได้นะครับ ถ้าไม่ได้รีบร้อนอะไรนะ ผม ไอ ดี เซิร์ฟเอเชียห้าสิบสามผมก็ทำอยู่นะครับ เอาไว้ดองเป็ดเรื่อยๆ พอถึงห้า ยู อาร์ แล้วเนี่ยแลกเป็ดมา ตอนนี้เราก็เริ่มต้นแล้วก็ดองเป็ดไว้เรื่อยๆนะ รอมันห้า ยู อาร์ แล้วก็เอาเป็ดอัพเป็น เอ็ม อาร์ ไปเลยนะครับ top สี่ก็ประมาณนี้ ตัวละคร คล้ายๆกับ top หนึ่งนะครับ พอๆกัน แต่ว่าพลังค่อนข้างที่จะ ห่างกันมากนะครับ น้องเมดเนี่ยน่าจะต้องเก็บแล้วล่ะ ผมเห็นทุกทีมเนี่ยใช้กันแทบทุกคนเลยนะครับ เอลีกับเรียวมานี่ เนี่ยติดทุกทีมเลยนะ แล้วก็ลูมิงเจอยูอาร์นะครับ หลักๆตัว meta ได้ประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าถ้าเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟหลักนะครับ ลูมิงเจอเอลิเรียวมาโจนชูยูอาร์แล้วก็น้องเมดตัวใหม่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเข้าเซิร์ฟหลักเราตอนไหนนะ เอ้ยเข้าเซิร์ฟบ้านเราตอนไหนนะ อันนี้ top สี่นะเดี๋ยวไปดู top ห้าอีกคนหนึ่งแล้วกันนะ ดูแค่นี้พอนะ เพราะว่าหน้าตาส่วนใหญ่มันจะคล้ายๆกันหมดนะครับ อ่า ที่ห้าก็เหมือนกันนะ เหมือนกันกับ top top สี่เหมือนกันกับ top หนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว meta ไง ถ้าเรามีตัวเก่งๆมันก็ดีกว่าตัวเก่าๆนะครับ ยังไงมันก็เก่งกว่าอยู่แล้วนะครับ เก่งกว่าตัวตู้ถาวรอยู่แล้วนะ เซิร์ฟหลักเนี่ยไม่มีใครใช้ตัวถาวรแล้วนะครับ ตัวถาวรเนี่ยมันเอาไว้เริ่มต้นแล้วกันนะ รอสุ่มตัว limited ตัว ยู อาร์ มาใช้กันนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวขอแถมให้อีกทีมนึงกันนะ top หกนะครับ ว่าเขาจัดจัดทีมกันแบบไหน เอ่อ top หกยังเป็น meta เดิมอยู่นะครับ ยังใช้คู่กับอลิซาเบธยืนคู่กับเอลินะครับ แล้วก็ ลู่หมิงเฟยมังกรยืนคู่กันกับโจนชู ยู อาร์ นะครับ แล้วก็ใช้เป็นจีเซนะ ยังใช้ meta เดิมอยู่นะครับ ถ้าใครชอบทีมประมาณนี้ก็จัดตามได้นะ เซิร์ฟบ้านเราก็จะมีจีเซมีเอลิมีอลิซาเบธเป็นที่เรียบร้อยนะครับ damage สองตัวก็ใช้เอลิไปก่อน ใช้เอลิยืนคู่กับองค์หญิงเลก็ได้ครับ ใช้ได้ ประมาณนี้ครับกับสำหรับการจัดทีมของเทพสึโคโยมิเอลินะครับผม ตัวละคร ยู อาร์ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่กับตัวละครหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ